ในที่สุดเราก็มาถึงสิ้นปีจริงๆนะคะ แล้วก็วันนี้พี่นกและครอบครัวอยากจะขอบคุณน้องๆที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาทุกคนได้อยู่เคียงข้างเรานะคะ ไม่ว่าเป็นช่วงเวลาที่เกิดปัญหานะคะ มีทัวร์ลงหน้าบ้าน หรือว่ามีเรื่องราวที่เรื่องราวหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในโซเชียลนะคะ แล้วก็มีนกมีความรู้สึกว่าการที่เราอยู่ด้วยกันในกลุ่ม วี ไอ พี เนี่ยมันเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่ๆนะคะ ที่มีความสนิทสนมกัน แล้วก็สำหรับบางคนนะไม่เคยแสดงตัวเลย แต่พี่นกรู้ว่าน้องอ่ะติดตามพี่นกแล้วก็ดูคลิปพี่นกอยู่ แต่ว่าเนื่องจากเวลาน้องอาจจะไม่สะดวกนะคะ พี่นกทราบว่าในการวิดีโอคอลเนี่ยหลายๆคนที่ไม่สามารถเข้าร่วมก็มาดูย้อนหลังได้ค่ะ แล้วก็สิ่งนี้ทำให้พี่นกรู้สึกว่าการที่น้องอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการที่เราอยู่ในครอบครัวที่มีความเชื่อแบบเดียวกัน แล้วพี่นกเชื่อว่าปีนี้เป็นปีพิเศษสำหรับเรา แต่ปีหน้าจะพิเศษกว่านี้เราจะก้าวไปด้วยกันนะคะ ถ้ายังไงแล้วพี่นกก็อยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะ ปีต่อไปเราจะรับใช้พระเจ้าด้วยกันนะคะ พี่นกมีไลฟ์หลายๆไลฟ์ที่เป็นการตอบคำถามของอาจารย์เบียร์ที่อาจารย์แชมป์ไม่ได้ตอบหรือตอบไม่ได้เคลียร์นะคะ ทุกคนสามารถไปที่ลิงก์เหล่านั้น และนำลิงก์เหล่านั้นเนี่ยไปแสดงในคอมเมนต์ต่างๆที่มีคนสงสัยหรือยังไม่ได้พบคำตอบ เราสามารถร่วมกันรับใช้พระเจ้าได้หลายๆทางเพื่อจะนำข่าวดีที่ไม่ได้อยู่ในกรอบของศาสนาคริสต์เนี่ยไปถึงคนได้มากขึ้น และพี่นกคนเดียวเนี่ยไม่สามารถทำได้ พี่นกและครอบครัวทำได้เท่านี้ แต่ทุกคนที่เป็นสมาชิกใน วี ไอ พี เราสามารถร่วมด้วยช่วยกันแชร์นะคะ คลิปต่างๆที่เราคิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องของเรา หรือคอมเมนต์ต่างๆที่อยู่ในโลกโซเชียล แต่พวกเขายังไม่รู้ความจริงว่ายังมีพระเยซูคริสต์ที่ยังอยู่นอกกรอบของศาสนาคริสต์ด้วยนะคะ สิ่งนี้อาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะ เราจะช่วยกันทำให้ความสว่างเกิดขึ้นในโลกใบนี้อย่างมากมายในปีต่อไปนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนพี่นกนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะ สามารถสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ได้ค่ะ การสมัครสมาชิกเนี่ยพี่นกก็จะมีคลิปพิเศษนะคะ ให้สำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถรับชมได้ ไม่ว่าจะเป็นบอดแคสต์นะคะ ที่จะพูดถึงเรื่องของพระเจ้าในระบบใหม่ หรือจะเป็นการเฝ้าเดี่ยวก็คือมีบททุกบททุกวันว่าอ่านพระคัมภีร์ตรงไหน แล้วก็ได้เรียนรู้กับพระเจ้าในระบบใหม่อย่างไรนะคะ มีการท้าทายทุกๆคนในการ ที่จะใช้เวลากับพระเจ้าตลอดทุกๆสามสิบวัน มีการแชร์และแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ อย่างใกล้ชิดนะคะ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกค่ะ และพี่นกคิดว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ที่จะทำให้ทุกคนเดินไปกับพระเจ้าด้วยความมั่นใจในระบบใหม่ด้วยกันค่ะ พี่นกอยากจะขอบคุณอีกครั้งค่ะ สำหรับทุกกำลังใจ ทุกข้อความและทุกการสนับสนุนในหลายๆ แบบที่ทำให้พี่นกและครอบครัวมีกำลังใจในการเดินก้าวไป ต่อไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ปีนี้คิดว่าจะเป็นปีพิเศษสำหรับพวกเราที่ผ่านมาด้วยกันที่เราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และเราจะเห็นมากขึ้นในปีหน้าขอพระเจ้าอวยพรในสิ้นปีนี้ และการก้าวข้ามผ่านปีใหม่นี้ไปด้วยกันขอพระคุณพระพรและสันติสุขของพระเจ้าคุ้มครองใจของทุกคนค่ะ แล้วเราจะเจอกันอีกในปีหน้านะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ